โอ้ยล็อกคุยกันให้ล็อกก็เที่ยวไปลูก
ให้ ให้คนรอเหรอเนาะ ไม่ อ่าไป
ไม่หอยเย็ดรอก็มูติ
แมน
ไปแม่ป้าลงไปแม่ป้าลง อ่าลง เราไปเอาเก้าอี้มาสองโต
น้ำปลา แม่น้ำปลา
ตักไปตักไปส้มลาบค่ะ
แซ่บไปแต่แม่ครัวพุ่นน่ะ
ของแค่ทั้งนั้นเลยสิ ปลอมไปเลยมา
เลือกหลับนี่
นั่นน้อยเอาถ้วยหน่อยไม่อีกลามาตักลาบ เอานี่นี่ได้แล้วนะน้อย แก้วได้ไปนี่แก้วเห็นไหนเพิ่นบ่มือบ่เห็น
ไปป่าก็มีเอามา
เฮ็ดแก้วได้อลา หาตันเฮ็ดแก้วไปเพิ่นจำนั่นแน่มันมีลาบมันบ่มีแก้วเนาะน่ะนะ
ไอ้เบี้ยวหาหมอ
มาผู้ปั้นเดี๋ยวเนาะ
อันนี้ยาขนมใส่ได้นี่ สิว่าดีดิ
ทอดนะนี่
เจ้าภาพแม่งบอกไล่สดอยู่นี่ ไม่ได้ไล่อยู่ ถ้าวิดีโอก็ใช่มันครบหมด
เอาตัวนี้พอแล้ว
เย็น
พอแล้ว แซ่บเร็วพะนะน้อยว่า
เขียงมาแล้ว
จำแก้วนั่น
เอาหม้อมา เอาหม้อมาหนีให้ไฟนี่
ตลาดโต
นั่งไว้ไฟตามมาได้
ไออันใหญ่ๆ อันนี้ต้องรอกันหน่อย แต่อันใหญ่นะ เอาพักไปนี่นะกระโดดน่ะนะน้อยเอามานี่ ไปอยู่ในถังนั่นน่ะ
ไม่ได้ออกมาพี่เอาเขาไป
ยังอยู่ใต้ยกมือแล้วตัวนี้ตาย
โอ้ย
ผู้เดียวนี่
ไปมันไหนๆก็